นอกจากเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจโตนะครับก็ไปเพิ่มความดันเลือดความดันเลือดสูงขึ้นก็ทำให้หัวใจทำงานหนักมากขึ้นอีก
อืม อืม กระทบยังไงบางคนรู้สึกเอ้ยผมยิ่งต้องแข็งแรงหรือเปล่า
ถ้าใช้ไปนานๆไข่ฝ่อด้วย
สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมหมอตังมาพรนะครับหวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะสบายดีนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆนะครับเข้าสู่ช่อง Doctor Ae Story นะครับเรื่องเล่าพี่หมอเอนั่นเองนะครับและนี่คือรายการ Sex Lab Lab มันคนพัน X นะครับรายการที่เราจะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับวงการการแพทย์ที่มีเรื่องราวของเพศศึกษาอะไรต่างๆนะครับเข้ามาพูดคุยกันให้ความรู้นะครับสนุกสนานแล้วก็ได้ความรู้กันไปด้วยนะครับหัวข้อในวันนี้นะฮะเราจะมาพูดถึง ไม่อยากนะครับกล้ามใหญ่แล้วไข่ฝ่อนะครับใช้ฮอร์โมนเพศอย่างไรให้ปลอดภัยนะครับเพราะว่าตอนนี้นะฮะก็มีกระแสเนาะคนหันมาออกกำลังกายเล่นกล้ามบิ้วหุ่นนะครับเราก็จะได้ยินคำถามคำถามหนึ่งมาว่าเฮ้ยมันต้องใช้ฮอร์โมนเพศควบคู่เข้าไปด้วยไหมมันถึงจะกล้ามใหญ่มากๆแล้วใช้อย่างไรถึงจะปลอดภัยนะครับวันนี้จะมาไขข้อข้องใจนี้ตอบคำถามนี้กับกูรูของเรานะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่หมอโก้สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับ หลังจากเทปที่แล้วเนี่ยเรามาพูดถึงการ boost ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนไปแล้วนะครับวิธีธรรมชาติทีนี้โอ้โหได้รับคอมเมนต์พูดถามหรือว่าน้องทีมงานที่เขาอยากรู้ว่าน้องเขาเป็นสายฟิตเนสอย่างเงี้ยผมเป็นสายฟิตเนสเนี่ยผมเนี่ยก็ไปเห็นว่าหลายๆคนหลายๆท่านที่จะต้องลงแข่งหรือว่าอะไรต่างๆนานาบางท่านก็อาจจะต้องมีการฉีดฮอร์โมนเพิ่มเติมให้กล้ามมันใหญ่อะไรมากขึ้นแล้วใช้อย่างไรดีล่ะมันถึงจะปลอดภัยถามพี่โก้แบบนี้ก่อนดีกว่าครับว่าสถานการณ์ในโลกของเราในปัจจุบันเนี่ยมีหลายท่านไหมฮะที่เล่นฟิตเนสไปด้วยแล้วก็ฉีดยาฉีดฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเนี่ย
ครับ อืม ครับ ถ้าตามสถิติเลยครับทั่วโลกมีการใช้ตัวฮอร์โมนช่วยในการสร้างกล้ามเนี่ยสักประมาณ 3-4% ครับซึ่งทั่วโลกก็ถือว่าเป็นปริมาณที่เยอะนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการใช้ที่จริงๆไม่มี
อืม เออ
indication ไม่มีข้อบ่งชี้ในการใช้ทางการแพทย์เนาะแต่เป็นการเหมือนไป
อืม ครับ
ศึกษากันเองลองใช้กันเอง
เออ แล้วมันได้ผลจริงๆเอ้ยมันใหญ่จริงๆนะนั่นก็
อา
ถ่ายทอดสืบต่อกันอะไรแบบนี้ถูกไหมฮะ
ครับ
ดังนั้นแปลว่ามีใช้จริงๆอ่ะแต่เราก็จะเห็นข่าวเหมือนกันเนาะ
อืม
เราจะเห็นข่าวไม่ว่าจะไทยหรือเทศนะครับว่าเฮ้ยมีเทรนเนอร์ฟิตเนสคนนี้เขาล้มป่วย
ครับ อืม
หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะเสียชีวิตเฉียบพลันนะครับซึ่งสุดท้ายคนก็ไม่วายต้องคิดต่อยอดไปถึงว่ามันมาจากการที่เราเริ่มต้นฉีดยาพวกนี้หรือไม่
ครับ อืม
แต่ก่อนจะไปตอบคำถามอะไรเหล่านั้นที่เราจะมาไขข้อข้องใจว่าความเสี่ยงอะไรมันอยู่ตรงไหนปลอดภัยอยู่ตรงไหนถามก่อนว่าทำไมฉีดไอเทสโทสเตอโรนเข้าไปเนี่ยแล้วกล้ามเรามันใหญ่ฮะ
ก็ตัวฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนครับมันก็เข้าไปที่เซลล์เข้าไปที่
อืม
DNA เราโดยตรงเพื่อกระตุ้นให้เกิดกระบวนการ
อืม
สร้างตัวโปรตีนเนาะ protein synthesis ขึ้นมานะครับสร้างโปรตีนขึ้นมาเยอะขึ้นครับเวลาไปออกกำลังกายปุ๊บกล้ามเนื้อเกิดการบาดเจ็บขึ้นมาเนาะร่างกายก็มีการซ่อมสร้างนะครับก็เอาโปรตีนที่สร้างขึ้นมาเยอะๆเนี่ย
อืม ครับ เออ อืม อืม อืม
ไปสร้างกล้ามเนื้อตรงที่มันบาดเจ็บพอเราสร้างปุ๊บมันก็เลยใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
อืม ครับ อาก็คือมันจะโตเร็ว
อืม ใช่ครับ
โตแรงโตเร็วเลยเพราะว่าเหมือนเราไปกระตุ้นถึงขั้น DNA เลยนะครับ
ครับ
เออมันก็น่าคิดเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้ามันกระตุ้นถึงขั้น DNA ได้มันฉีดเข้าไปดังนั้นมันอาจจะไม่เลือกแค่กล้ามเนื้อ
อืมครับ
มันอาจจะมีสิทธิ์เสี่ยงที่มันส่งผลกระทบทั้งร่างกายเนาะ
ครับ
ก่อนจะไปดูว่าใช้ยังไงให้ปลอดภัยนะครับเรามาดูก่อนดีกว่าว่าหากฉีดไปโดยผลลัพธ์แค่อยากจะสร้างกล้ามเนี่ย
อืม
แต่บางทีมันไม่เลือกแค่กล้ามมันไปทั่วร่างกายมันไปโดนอวัยวะอะไรบ้างและเพิ่มความเสี่ยงให้กับร่างกายเรายังไงบ้างครับ
ก็ฉีดเข้าไปเนาะมันก็ที่เราบอกว่าข้อดีเป็นไปช่วยกระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อเนาะ
เออ
กล้ามเนื้อมันก็มีหลายที่
อืม
ไปที่หัวใจกระตุ้นกล้ามเนื้อหัวใจกลายเป็นหัวใจโตแทน
เออ อ๋อมันไปกระตุ้นหัวใจด้วย
อา
คือมันไปโอ้โฮ
ทำให้กล้ามเนื้อหัวใจโตขึ้นมาอย่างเงี้ยครับเนาะก็
เออ
เกิดเป็นปัญหา ตามมาได้ครับ
อืม อ๋อเพราะกล้ามเนื้อหัวใจนี่ก็มีกล้ามเนื้ออยู่มีกล้ามเนื้ออยู่เอออะ
ใช่หัวใจคือกล้ามเนื้อนะครับ เนาะนอกจากเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจโตนะครับก็ไปเพิ่มความดันเลือดความดันเลือดสูงขึ้นก็ทำให้หัวใจทำงานหนักมากขึ้นอีกนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยตัวฮอร์โมนตัวเนี้ยครับมันไปช่วยในการสร้างเม็ดเลือดแดง
อืม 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 ครับ
ร่างกายผู้ชายก็มีเม็ดเลือดแดงมากกว่าผู้หญิงเนาะพอเราฉีดฮอร์โมนทำให้เม็ดเลือดแดงมันมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยครับ
เออๆๆ ครับ
ถ้ามันมากเกินเกิดเลือดหนืดขึ้นมาก็เป็น blood clot ไปอุดตามอวัยวะต่างๆได้
อืม โอ้
นะครับ
อะฮะ
เนาะเพราะว่าบางทีเราเห็นเทรนเนอร์อายุ20-30กว่านะครับ
อืม
เสียชีวิตจากออกกำลังกายหัวใจ
ครับ
วายหัวใจล้มเหลวนะครับพอไปดูมีการใช้ฮอร์โมนตัวนี้นะครับเพราะว่ามันอาจจะเกิด
อืม อืมๆๆ
blood clot ขึ้นได้เนาะหรือไปที่สมองก็เกิด
ครับ
stroke ได้
อาๆอาโอเคดังนั้นแปลว่าอันแรกที่มันจะโจมตีโดยตรงคือหัวใจกับระบบไหลเวียนเลือด
ครับ อืม ครับ
อันเนี้ยมีผลแน่
ใช่จริงๆนอกจากเรื่องนี้ก็จะมีเรื่องของไขมันด้วยนะครับตัวฮอร์โมนเพศชายเนี่ยถ้าปริมาณที่มันเยอะมากมันไปเพิ่ม
ๆเออ
LDL ซึ่งเป็นไขมันไม่ดี
ครับ
แล้วก็ไปลด HDL คือลดไขมันดีลง
อื
ก็ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงโรคหลอดเลือด
ม ของ cardiovascular system อะไรแบบนี้เนาะโอเคครับดังนั้น
ใช่ครับ
อันเนี้ยเป็นแค่หนึ่งระบบที่มันไปโจมตีมีระบบอื่นอีกไหมครับนอกจากหัวใจและ
อืม
หลอดเลือด
ก็จะกระทบต่อระบบตับไตด้วยนะครับเพราะว่าเวลาออกกำลังกายมากๆเนาะตัวกล้ามเนื้อมีการสลายครับค่าเอนไซม์ตับก็จะขึ้นตามมาได้
อาครับ ครับ อ
นะครับ
ื
อืม
มโอเคคือมันเหมือนมีการอักเสบมีการ build ใหม่
อืม
อะไรต่างๆนานาตับก็ทำหน้าที่
ครับ ทำงานหนักขึ้น
อื
ครับ
มๆๆ
รวมถึงไตด้วยเนาะพอมีการสลายของกล้ามเนื้อออกมา
ครับ
การกรองไตก็ทำงานหนักมากขึ้น
อา
ก็ทำให้ค่าไตขึ้นได้เหมือนกันครับ
อันนี้ก็เหมือนคนที่เวลาไปตรวจสุขภาพแล้ว muscle เยอะมากๆก็จะ
อืมใช่
พบว่ามันมีค่า creatinine อะไรแบบเนี้ยที่มันเพิ่มสูงขึ้น
ครับ อืม
ก็เป็นไปได้เหมือนกันถูกไหมครับ
ครับ
อาหัวใจ ไตตับและไปโดนอะไรอีกอะ
เรื่องเซ็กอันนี้เป็นฮอร์โมนเพศเนาะก็จะกระทบต่อเรื่องเพศแน่นอนนะครับ
เออ เออกระทบยังไงบางคนรู้สึกเฮ้ยผมยิ่งต้องแข็งแรงหรือเปล่าเพราะผมฉีดเทสโทสเตอโรน
ใช่จริงๆ ช่วงแรกที่เราได้รับฮอร์โมนเข้าไปครับเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีความเป็นชายมากขึ้น
เออ เออ ปึ๋งปั๋งใช่ไหมเออ
แบบอารมณ์ทางเพศมาเต็มทุกอย่างมาดีหมดเนาะแต่ว่าการที่มันได้รับฮอร์โมนที่มันสูงไปแล้วเวลานานนะครับร่างกายเราจะไปเซตค่าใหม่ขึ้นมา
อืม อืม อืมอืม อืม
ว่าค่าจริงค่าที่เหมาะสมเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณเนี้ยสมัยก่อนแต่เรารับฮอร์โมนเยอะมานานๆเนี่ยค่าตัวนี้มันสูงขึ้น
ครับ เออ ครับ
นะครับพอค่าตรงนี้มันสูงขึ้นร่างกายมันชินไปแล้ว
อืม
แปลว่าระดับมันจะลดลงมาแบบอาจจะเยอะกว่าค่าปกตินะแต่ว่ามันลดมาจากที่เราเคยได้รับหรือว่ากลับมาเป็นค่าปกติก็ตามเราจะมีอาการ
อืม อืม เหมือนขาดเอออ๋อคือเหมือนเราใช้นานๆปุ๊บมันปรับมาตรฐานเราเลย
เหมือนขาดใช่ครับ ใช่
โอ้อันนี้ก็นะ
เพราะฉะนั้นก็จะมาด้วย อวัยวะเพศไม่แข็งตัว ED นะครับ
อืม อืมๆ
ไม่ค่อยมีอารมณ์ทางเพศ
ครับ
ครับเนาะถ้าใช้ไปนานๆไข่ฝ่อด้วยนะครับเพราะว่า
ก็คือมีปัญหาถึงเรื่องระบบสืบพันธุ์ไปเลยอย่างงี้เหรอ
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับระบบร่างกายเราเนี่ยมันมีตัว
เออ
control อยู่นะครับ
อืม
มันจะมีสมองสั่งการ
ครับ
มาให้อัณฑะเราสร้างเทสโทสเตอโรนกับสเปิร์มนะครับพอร่างกายเรามีเทสโทสเตอโรนที่ระดับเหมาะสมแล้วเนี่ย
เออ ครับ อืม
ก็จะส่งสัญญาณไปบอกสมองว่าโอเค ยับยั้งการสร้างลดการสร้างลงนะอันนี้เป็นสมดุลปกติ
อืมๆ ครับ
ทีนี้เราได้รับฮอร์โมนเพศชายจากข้างนอกเข้ามา
เออ
ร่างกายก็ไม่รู้หรอกว่าข้างนอกข้างในแต่ว่า มัน detect ได้ว่าฮอร์โมนเพศชายเราเยอะมากละมันก็ยับยั้งสั่งสมองว่าอัณฑะไม่ต้องสร้างฮอร์โมนนะไม่ต้องสร้างสเปิร์มนะ
อืม อืมๆ
เพราะฉะนั้นร่างกายเราก็จะ ไม่มีสเปิร์ม
อืม
แล้วก็เป็นฮอร์โมนจากภายนอกเท่านั้นไม่ได้เป็นฮอร์โมนที่เราสร้างเองละ
อืม
นะครับพอเราได้รับฮอร์โมนจากข้างนอกมานานๆมันก็เหมือนปิดโรงงาน
ครับ
นะครับมันก็ฝ่อลงก็พอมัน shutdown ตัวเองสเปิร์มไม่สร้างใช่ไหมครับ
ครับ อืม
คนที่ใช้อายุ 20-30 บางคนวางแผนจะมีลูก
อืม อืม
ก็จะมีลูกไม่ได้ละ
อืม
นะครับถ้าเราอยากจะมีลูกเนี่ยก็ต้องหยุดใช้ ฮอร์โมนเนี่ยจะกลับมาสักประมาณ3เดือน6เดือนระดับฮอร์โมนอาจจะกลับมาได้เนาะแต่เรื่องของสเปิร์มเนี่ยบางทีต้องใช้เวลาเป็นปีเลยนะครับมันถึงจะกลับมาเป็นเหมือนปกติหรือบางคนที่แบบรับฮอร์โมนมานานๆเนี่ยบางทีโรงงานไม่กลับมาทำงานเลยก็เป็นไปได้ก็อาจจะเป็นหมันไปเลย
อืม ครับ ครับ อืม อืม ครับ อะฮะ อาโอ๊ยโอเคอะนอกจากเรื่องหัวใจไตตับระบบอวัยวะสืบพันธุ์แล้วนะครับมันไปมีผลเสียกับระบบอื่นๆอีกไหมครับ
ครับ อีกด้านคือเรื่องของสมองนะครับ
เรื่องเกี่ยวกับความคิดความอ่านงี้เหรอยังไงครับ
ใช่ครับ ฮอร์โมนเพศชายมันก็เป็นความหุนหันพลันแล่นเนาะตอนเราได้รับฮอร์โมนปริมาณเยอะๆเนี่ยครับอาจจะมีความแบบฉุนเฉียวง่าย aggressive นะครับหรือว่าบางคนก็อาจจะ
อืม อืมอืมๆ
mania แบบอยากทำนู่นทำนี่นะครับ
อืม ครับ
แต่ก็เหมือนเดิมพอปริมาณมันเริ่มลดลงร่างกายมันเหมือน set ตัว standard ใหม่ละ
ครับ
มันลดลงปุ๊บกลายเป็น depressed แทน
อ๋อ
นะครับก็จะมีคนไข้มาปรึกษาว่าแบบบางทีอาจจะเจอ side effect ด้านอื่นครับแต่ว่าพออยากจะลดอยากจะเลิกแล้วเนี่ยกลายเป็น
อืม
depressed พอ depressed ทำงานไม่ได้มีปัญหากับคนรอบข้างก็กลัวที่จะเลิก
อืม อืม ครับ
ก็กลายเป็นติดไม่กล้าเลิกเพราะว่ากลัวเรื่องของปัญหาด้านจิตใจ
อ๋อ ครับ อืมอะเป็นอย่างนั้นไปอีก
ครับ
โอเคครับมีอีกไหมเนี่ยโอ้โฮอันนี้ฟังมานี่ก็ค่อนข้างจะน่ากลัวแล้วนะครับเพราะมันไปโจมตีทุกอย่างของร่างกายเลยอะ
ในส่วนอื่นๆนะครับก็จะมีเรื่องของเต้านมที่โตขึ้นได้นะครับเพราะว่าเวลาเรารับฮอร์โมนเพศชายในปริมาณที่มันสูงมากเนี่ยครับส่วนหนึ่งจะถูกเปลี่ยนเป็นฮอร์โมนเพศหญิงก็จะต้องระวังตรงนี้นะครับ
อืม อ๋อมัน shift กันได้ด้วย
ใช่ครับ
บางคนคิดว่าเพศชายก็ส่วนเพศชายสิเพศหญิงไม่ใช่ข้ามกันได้ได้เพศชายสูงไปร่างกายอาจจะ
อืม
detect เปลี่ยนมาเป็นเพศหญิงเสียเลยและได้ข่าวว่าที่จริงอะยังมีอีกหลากหลายปัญหาเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นหนวดขนอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับเออ
อืม อาครับก็อาจจะมีสิวเยอะขึ้นหน้ามันขึ้นนะครับ
ครับ อืมๆแบบนั้นก็เป็นไปได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
อะดังนั้นเนี่ยนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของ risk หรือว่าความเสี่ยงที่หากใช้ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนภายนอกฉีดเข้าไปกล้ามเนี่ยมาจริงแหละแต่อาจจะมีผลพวงด้านอื่นมาด้วยแต่คนฟังเทปเนี่ยเราไม่ได้โจมตีนะครับว่าโอ้โฮท่านน่ะผิดมากๆไม่ใช่นะ สุดท้ายเราจะมาเข้าประเด็นของเรานี้ว่าแล้วเราจะใช้อย่างไรล่ะให้มันควบคู่กันมีกล้ามแบบปลอดภัยด้วยแล้วก็ไม่ส่งผลกระทบต่ออวัยวะอื่นมากหรือว่าไม่ส่งผลกระทบต่อชีวิตของเรา
ครับ
เราต้องใช้ยังไงดีอะที่เขาบอกว่าใช้ภายใต้คำแนะนำของแพทย์มันคือใช้ยังไงครับ
ต้องบอกว่าการใช้ฮอร์โมนเพื่อสร้างกล้ามเนื้ออะครับเนาะในทางการแพทย์เนี่ยยังไม่เป็นที่ยอมรับกันนะครับเพราะว่ามันมีข้อเสียค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม อืม อืมๆ
เพราะฉะนั้นการใช้โดยทั่วๆไปเนี่ยก็เป็นการใช้แบบปากต่อปากมีคนเทรนเนอร์ใช้แล้วแนะนำมาอยากลองใช้นะครับเป็นการแนะนำกันต่อๆมานะครับทีนี้
อืม อืม ครับ
พอมาหาหมอเนี่ยหลายคนจะไม่กล้ามาเพราะว่ากลัวโดนหมอว่าว่าแบบเฮ้ย
อืม
แล้วคุณจะไปทำร้ายตัวเองทำไมนะครับเหมือนคนกินเหล้าสูบบุหรี่อย่างเงี้ยครับเนาะแต่ว่าก็จริงก็บอกว่ามาปรึกษาเถอะมันก็มีพื้นที่ปลอดภัยให้คุณได้คุยได้เนาะเพราะจริงแม้ว่าจะไม่สามารถให้คุณแบบเลิกได้เนาะแต่ว่าก็ช่วยดูได้ว่าแบบทำยังไงให้มันอยู่ในระดับที่ปลอดภัย
ครับ อืม ครับ ครับ อืม คือช่วยกันดูแลกันและกันมอนิเตอร์ผลเลือดค่าฮอร์โมนอะไรต่างๆที่
อืม ครับ
มันจะลดความเสี่ยงของคุณให้ได้มากที่สุด
อืมครับ
บวกกับเส้นทางที่คุณอยากจะไปคืออยากจะสร้างกล้ามเนื้อได้ด้วย
ครับ
นะครับอะมีวิธีอะไรบ้างสมมุติคนไข้คนหนึ่งเดินมาหาพี่โก้เปิดใจแล้วผมใช้มานานแล้วครับวันนี้ผมอยากจะมาปรึกษาคุณหมออะไรแบบเนี้ยในการทำให้ผมปลอดภัยมากขึ้น
โอเค สำหรับคนที่จะเริ่มใช้ก่อนแล้วกันเนาะ
อืม
ถ้าฟังข้อเสียเมื่อกี้ครับถ้ารู้สึกว่ารับไม่ได้กลัวดีที่สุดคือลองออกกำลังกายเองก่อนนะครับกินอาหาร
อืม แบบธรรมชาติเลยอา
กินอาหารให้ถูกสุขลักษณะออกกำลังกายให้เต็มที่บางทีกล้ามเนื้อมันขึ้นมาได้นะครับเนาะแต่โอเคถ้าเราทำแล้วมันไม่ได้เราอยากตัดสินใจว่าจะทำนะครับก็ให้เริ่มต้นด้วยโดสน้อยๆนะครับบางทีเราไปถามเทรนเนอร์มาเขามีสูตรสำเร็จ
เออ ครับ อืมๆๆ อืม ครับ อืม
โดสเท่านี้เท่านี้เท่านี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นก็ได้เนาะบางคนแค่นิดเดียวกระตุ้นนิดเดียวมันก็ขึ้นละนะครับเพราะฉะนั้น
อืม ครับ อืมอืม อืมๆ
ก็ลองดูโดสที่มันต่ำที่สุดที่ทำให้มันเห็นผลได้ก็จะปลอดภัยที่สุด
อืม ซึ่งอันเนี้ยเรื่องโดสอะไรต่างๆนานาก็มาช่วยกันวางแผนเนาะเดี๋ยวให้คุณหมอก็มอนิเตอร์หรือว่าคิดไปนะครับ
อืมครับ
นอกจากอันเนี้ยมือใหม่มาปรึกษา เราทำยังไงได้อีกสมมุติเขาใช้ไปแล้วสำหรับมือเก๋าล่ะ
เวลาใช้ไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องมอนิเตอร์เนาะเพราะเราบอกแล้วว่ามันเกิดผลกระทบต่อส่วนอื่นได้เยอะนะครับเราก็ต้องคอยมอนิเตอร์ว่ามันเกินค่าต่างๆในร่างกายเราหรือเปล่านะครับเนาะส่วนใหญ่ที่หมอเห็นเจาะกันก็ดูเรื่องของฮอร์โมนเนาะส่วนใหญ่เขาจะเจาะดูฮอร์โมน
อา อะฮะ อือฮึ อืม
เทสโทสเตอโรนเอสโตรเจนนะครับเป็นหลักเนาะแต่ว่าจะไม่ได้เจาะดูตัวอื่นเลยนะครับซึ่งจริงๆแล้วตัวอื่นอ่ะเป็นตัวที่เราต้องดูมากๆด้วยนะครับเนาะอันแรกคือเรื่องของความเข้มข้นเลือดนะครับตัวฮีโมโกลบินฮีมาโตคริตนะครับนี่สำคัญมากเพราะว่า
อืม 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 ครับ อืม
อย่างที่บอกว่ามันเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการสร้างเม็ดเลือดแดงเนาะถ้าตัวฮีมาโตคริตเข้มข้นมันสูงมากเนี่ยเกิดลิ่มเลือดอุดตันได้นะครับเราก็ต้องคอยมอนิเตอร์ว่าตัวนี้มันไม่เกินนะถ้ามันเกินเราต้องลดยาแล้ว
ครับ อืม อืม
นะครับตัวที่2นะครับคือมันเพิ่มเรื่องของไขมันไม่ดีเนาะเราต้องเจาะดูพวก
ครับ
LDL HDL เนาะรวมถึงพวก
อืมๆ
fasting blood sugar ด้วยนะครับจะได้ดูว่ามันมีความเสี่ยงมากขึ้นไหมในการที่จะทำให้เกิดโรคหลอดเลือดหัวใจอันที่3ก็คือการตรวจดูพวกค่าตับค่าไตเนาะ
ครับ อืม
BUN creatinine นะครับดู
อือฮึ
AST ALT นะครับเป็นตัวมอนิเตอร์ว่าเกิดการอักเสบต่อตับต่อไตไหมนะครับ
ครับ อืมอืมๆๆ
เนาะแล้วก็ต้องดูเรื่องของ PSA นะครับคือค่ามะเร็งต่อมลูกหมาก
อืม ครับ
นะครับต้องบอกตรงนี้ก่อนว่าตัวฮอร์โมนเพศชายไม่ได้เป็นตัวที่ทำให้เกิดมะเร็งขึ้น
ครับ
แต่ในคนที่เป็นมะเร็งแล้วเนี่ยเราถ้าได้รับฮอร์โมนเพศชายเข้าไปเนี่ยครับมันจะยิ่งทำให้โตได้เร็วขึ้น
อืม อืมมันทำให้ไอ้ตัวมะเร็งที่มีอยู่แล้วเนี่ยเติบโตได้เร็วขึ้น
นะครับ ครับ
โอเคอะนี่ก็เป็นสิ่งที่จะต้องมาวางแผนมอนิเตอร์อะไรต่างๆกัน
ครับ
นะครับและนอกจากเรื่องโดสการดูแลมอนิเตอร์ร่างกายแล้วเราทำอะไรได้อีกไหมครับในการช่วยคนไข้หรือว่าผู้ที่มาปรึกษาเรา
โอเค ครับนอกจากร่างกายเราต้องดูจิตใจเนาะเพราะอย่างที่บอกว่ามีผลต่อสมองโดยตรงนะครับเนาะบางคนใช้ไปแล้วมีภาวะซึมเศร้าเยอะนะครับอันนี้ก็ต้องถ้าเรารู้ตัวว่าเราเริ่มมีอารมณ์เปลี่ยนแปลงไปมีภาวะซึมเศร้านะครับอย่าลังเลที่จะไปปรึกษากับคุณหมอนะครับเนาะเพราะว่าบางทีอาจต้องใช้ยาบางตัวช่วยนะครับเพื่อลดปริมาณตัวฮอร์โมนลงครับทำให้อาการมันดีขึ้นได้
อืม อือฮึ อืม อือฮึ อืม อืม
เนาะเพราะว่าก็มีรายงานว่าคนที่ใช้ในกลุ่มคนที่ใช้ฮอร์โมนตรงนี้มีอัตราการ suicide หรือว่าฆ่าตัวตายเนี่ยสูงมากขึ้น
ยุคปัจจุบันเนี้ยเนาะเรื่องจิตใจอะไรแบบเนี้ยก็จะต้องเยียวยากันเพราะว่าเรามีบาดแผลด้านนอกนี่เรายังเห็นแต่ด้านในเนี่ยมันต้องค้นกันให้ลึกเลยแล้วก็ต้องดูแลจิตใจควบคู่กันไปด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกไปการใช้ฮอร์โมนด้านนอกเข้าไปแบบเนี้ยมีผลกระทบต่อจิตใจจริงๆนะครับ
เมื่อเราใช้ฮอร์โมนเรามีความเสี่ยงมากขึ้นเนาะก็อย่าลืมดูแลสุขภาพอื่นๆด้วยเนาะ
อืม อืม
ก็เรื่องของการกินการออกกำลังกายให้สม่ำเสมอนะครับนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอเนาะสำคัญคือพวกบุหรี่นะครับพวกนี้มันก็เพิ่มปัญหาหลอดเลือดเนาะถ้าเรามีความเสี่ยงจากการใช้ฮอร์โมนอยู่แล้วเรายังยิ่งสูบบุหรี่อีก
อืม ครับ อืมๆ ครับ อืม
ก็ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงให้เป็นโรคหัวใจได้นะครับ
อาก็ต้องควบคุม control ปัจจัยอื่นๆอาโอเคอะแต่ทีนี้ถ้าสมมุติคุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้อยู่อะครับบางทีเนี่ย เขาก็อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยทางการแพทย์เราไม่ยอมรับหรือเปล่านะแล้วจะใช้ชีวิตอะไรยังไงดีขออนุญาตสรุปอีกครั้งครับว่าหากเราอยากทั้งมีกล้ามด้วยอยากปลอดภัยในชีวิตด้วยเนี่ยควรใช้ชีวิตอะไรยังไงฮะ
โอเคก็ตามที่พูดมาเมื่อกี้เลยครับข้อแรกเนาะดูก่อนว่าเรารับได้ไหมกับผลเสียที่จะเกิดขึ้นนะครับถ้าเรารับได้นะครับเราจะเริ่มใช้ก็ขอให้เริ่มใช้ปริมาณที่น้อยที่สุดนะครับที่ทำให้มันเห็นผล
อืม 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 ครับ
นะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมมอนิเตอร์เนาะเลือดค่าเลือดต่างๆนะครับไม่ใช่แค่เฉพาะฮอร์โมนเนาะอย่าลืมเรื่องของความเข้มข้นเลือดหรือว่าค่าตับค่าไตต่างๆด้วยนะครับ
อืม อืม
อันที่3คือเรื่องของจิตใจเนาะเพราะว่าตัวฮอร์โมนเนี่ยมีผลต่อจิตใจโดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาเรื่องจิตใจอย่าลังเลที่จะปรึกษาแพทย์นะครับ
อืม ครับ อืมอะโอเคครับแล้วก็ตอนเนี้ย มันอาจจะไม่ได้มีทุกโรงพยาบาลหรือว่าทุกคลินิกที่ให้คำปรึกษาด้านนี้โดยตรงนะครับแต่ก็ยังมีหลายๆที่นั่นแหละที่เขาก็จะรักษาควบคู่กันไปด้วยพร้อมกับให้คำแนะนำเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าที่จริงการแพทย์เราก็จะเชื่อในเขาเรียกว่า evidence based อะเนาะ medicine ว่าเฮ้ยมันต้องมี indication ในการใช้จริงๆเราถึงจะให้อะไรแบบเนี้ย แต่เรื่องราวการใช้ยาด้านนอกเสริมกล้ามอะไรต่างๆมันยังไม่ได้บันทึกไว้ใน textbook อะไรของเรา แต่มันก็จะมีบุคคลที่เขาศึกษาทางด้านนี้สามารถให้คำปรึกษากับเพื่อนๆได้อย่างเช่นพี่โก้หนึ่งท่านนะครับซึ่งตอนนี้พี่โก้ประจำอยู่ที่ไหนฮะถ้าหากคนอยากจะมาปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับการใช้ยาใช้อะไรต่างๆนานาเนี่ยจะไปปรึกษาพี่โก้ได้ที่ไหนดี
ครับ ก็มาปรึกษาได้ที่ศูนย์สุขภาพเพศกรุงเทพนะครับ
อืม
Bangkok Sexual Health Center ครับ
เนาะก็เพื่อที่เราจะสามารถบรรลุนะครับจุดมุ่งหมายของเราได้ทั้งสองฝ่ายนะครับเพราะว่าที่จริงครับตังว่าหมอทุกท่านเนี่ยก็อยากให้คนไข้เนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ลดความเสี่ยงอะไรต่างๆในชีวิตให้มากที่สุดนั่นแหละแต่มันก็ต้องควบคู่กับความต้องการของคนไข้เนาะมาจูนกันมาปรับกันมาคุยกันก็ได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่ง EP นะครับที่อยากจะฝากไว้เหมือนกันเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยคนก็มีกระแสการออกกำลังกายเล่นกล้ามอะไรต่างๆเนี่ยเยอะมากขึ้นแล้วก็ขอเน้นย้ำอีกครั้งนะว่าเราไม่ได้มาต่อว่าอะไรใครนะครับเราแค่มาทำในหน้าที่ของทางฝั่งการแพทย์ว่าถ้าสมมุติเราต้องใช้เนี่ยเราควรคำนึงผลเสียอะไรบ้างหรือถ้าใช้จริงๆต้องทำยังไงให้มันปลอดภัยมากที่สุดไม่ได้มาบังคับอะไรกันเนาะต้องบอกแบบนี้ก็แล้วกันนะครับนอกจากนั้นนะฮะยังมีความรู้เยอะแยะมากมายนะครับในช่องนี้นะฮะเพื่อนๆนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับพวกเราด้วยนะครับในการทำคอนเทนต์อะไรต่างๆมานะหรือว่าอยากฟัง topic ไหนนะฮะหัวข้อไหนนะครับเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้จะไปถาม inbox ทิ้งคำถามไว้นะครับทุกช่องทางของ Dr. A Story ก็ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราก็ไปหยิบยกคำถามมาตั้งเป็นประเด็นมาตอบคำถามกันก็แล้วกันเนาะ
ครับ
โอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจพวกเรา แล้วก็รายการ Sex Lab Lab มันคนพัน X ไว้ด้วยนะครับก็จะมาเรื่อยๆครับคอนเทนต์สนุกได้ความรู้สาระอะไรแบบนี้นะครับทุกอย่างทำบนพื้นฐานของความห่วงใยแล้วก็อยากจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนๆนะครับคิดว่ามีเพื่อนเป็นหมอด้วยกันอะไรแบบนี้ก็แล้วกันนะครับเป็นพื้นที่ปลอดภัยนะครับสามารถมาพูดคุยกันได้นะครับอ่ะดังนั้นวันนี้นะฮะน่าจะประมาณนี้เจอกันใหม่ EP หน้าจะเป็นหัวข้ออะไรน่าจะน่าติดตามแล้วก็ได้ความรู้แน่นอนสำหรับวันนี้นะครับตัวตังและก็พี่หมอโก้ขอตัวลาไปก่อนเพื่อนๆอย่าลืม take care ดูแลสุขภาพด้วยนะครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับ